สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดประวัติฉัตรชัยเดชาบุตรดี หรือว่าฉัตรชัยบุตรดีเกิดวันที่ 26 มีนา 28 ที่ตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันคือจังหวัดสระแก้ว เป็นบุตรของนายเทือนกับนางทองมาบุตรดี จบการศึกษามัธยมศึกษาจากโรงเรียนปทุมคงคา และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศึกษาศาสตร์ สถาบันการพละศึกษาสุโขทัย และปริญญาโทหลักสูตร รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต วิทยาลัยทองสุข ชีวิตครอบครัวสมรสกับจุฑารัตน์เนียมสุ่มหรือว่าน้องจิ๊บ ที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2555 มีลูกสาวด้วยกัน2คนคือเข็มจิลากับณพิชชาบุตรดี ฉัตรชัยเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬาหลายประเภท และชื่นชอบทีมสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลเป็นการส่วนตัว ฉัตรชัยเคยชกมวยไทยมาก่อนนะครับ ชื่อคือตาพระยา กิมเซียงก่อสร้างประมาณ 80 ครั้ง แต่ทว่าไม่ประสบความสำเร็จ จึงหันมาชกมวยสากลสมัครเล่นในปี 2548 ปรากฏว่าชกได้ดีครับ จนกระทั่งได้ติดทีมชาติ ชุด B เป็นตัวแทนในรุ่นฟลายเวทก็คือ 50 กิโลกรัม สืบต่อจากสมจิตจงจอหอที่แขวนนวมไปหลังจากจบการแข่งขันที่โอลิมปิก 2008 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ด้วยผลงานการชกของฉัตรชัยเกียรติประวัติสูงสุด คือการคว้าแชมป์ปรีโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเมื่อปี 2550 และก่อนหน้านั้นก็คว้าแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว 2 สมัย ในการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 31 ที่กรุงเทพมหานครในเดือนเมษายน 2552 ซึ่งวรพจน์เพชรคุ้มได้เกิดอาการบาดเจ็บ ฉัตรชัยจึงถูกดันขึ้นมาชกในรุ่นแบนตัมเวทคือ 54 กิโลกรัมนี้แทน และถือเป็นการชกในนามทีมชาติไทยชุด A เป็นครั้งแรก ซึ่งฉัตรชัยก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้ในที่สุด จากนั้นในปลายปีเดียวกันฉัตรชัยได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยในรุ่นแบนตัมเวทในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2009 ที่นครเวียงจันทน์ประเทศลาว ซึ่งฉัตรชัยก็สามารถโชว์ฟอร์มการชกได้อย่างน่าประทับใจ โดยในรอบแรกสามารถเอาชนะฮวนทิปอนจากฟิลิปปินส์เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ซึ่งเคยชนะวรพจน์มาในครั้งนั้นด้วยจำนวน 4-9 หมัด และเป็นฝ่ายเอาชนะมาเทส มาดินการจากอินโดนีเซีย 11-2 หมัด ในรอบชิงชนะเลิศคว้าเหรียญทองมาได้และยังคว้ารางวัลนักกีฬามวยยอดเยี่ยม The Best Boxer ไปได้อีกด้วย โดยฉัตรชัยถือเป็นนักมวยถนัดซ้ายซึ่งหาได้ยากในวงการมวยสากลสมัครเล่นของไทยหลังจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ฉัตรชัยได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นฉัตรชัยเดชา เนื่องจากมีความคิดที่จะแก้เคล็ดที่จะทำให้อะไรติดขัด และเสริมมงคลของตนเอง ในการแข่งขันนะครับที่สำคัญก็คือกีฬาโอลิมปิกมวยสากลสมัครเล่น 2016 ที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ฉัตรชัยผ่านเข้าสู่การแข่งขัน โดยเป็นฝ่ายเอาชนะ มาริโอ เฟอร์นันเดส นักมวยจากฟิลิปปินส์ 3-0 เสียง ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศรายการคัดเลือกตัวแทนนะครับในเลขที่ 2 โซนเอเชียโอเชียเนีย ได้ที่เมืองเชียงอันมณฑลเหอเป่ยประเทศจีน และในรอบชิงชนะเลิศก็เอาชนะซีวาทาป้านักมวยจากอินเดียไป 3-0 เสียง ในรอบแรกที่โอลิมปิก 2016 ฉัตรชัยขึ้นชกในมุมน้ำเงินเอาชนะเคสอันฟาร์กนักมวยจากสหราชอาณาจักรไป 3-0 เสียง ด้วยคะแนน 29-28 29-28 แล้วก็ 29-28 โดยได้นับ 8 ในปลายยกที่ 2 แต่ในรอบ 2 ครับฉัตรชัยขึ้นชกในมุมแดงพบกับ วลาดิเมียร์ นิกิตินนักมวยจากรัสเซีย ฉัตรชัยแพ้ไป 2-1 เสียงด้วยคะแนน 29-28 29-28 และ 28-29 ทั้งที่ฉัตรชัยเป็นฝ่ายชกได้ แจ้งนะครับชัดเจนกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าผลการตัดสินออกมาค้านสายตาผู้ชมทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับพร้อมกับเสียงวิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์ถึงการตัดสินอย่างมากมายในสังคมออนไลน์ และก็ครั้งนี้นะครับฉัตรชัยเองเป็นตัวแทนประเทศไทยชกมวยสากลนะ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกโตเกียวเกม 2020 นะครับซึ่งขณะนี้เองผมทำคลิปอยู่ฉัตรชัยก็กำลังแข่งขันอยู่ ก็ถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคน เชียร์คนไทยแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเชียร์ฉัตรชัยเดชาบุตรดีในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ที่ญี่ปุ่นให้ประสบความสำเร็จ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ